สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังงูสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ น้องเอ๋นำกระเป๋าสามพับยักษ์หนังงู งานล็อตใหม่มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำสาวๆที่ยังไม่เคยได้ทดลองใช้กระเป๋าหนังงูเลยนะคะสำหรับสามพับยักษ์ก็จะเป็นกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายขนาดเล็กที่สวยหรูเลิศโดดเด่นและใช้งานดีมากเลยนะคะพี่ๆค่ะเริ่มต้นที่สีที่เข้ามาใหม่ สีเหลือง งูหลามไม่เคยได้เลยนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะพี่ๆค่ะถืออวดถือโชว์ถือออกงานถือไปคาเฟ่ถือไปหาผู้ชมผู้ชายไปพบปะผู้ยงผู้ใหญ่นะคะรับรองได้เลยว่ากระเป๋าน้องเอ๋เนี่ยจะไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังเลยรุ่นนี้คือสวยตาแตกมากและที่สำคัญราคาจากน้องเอ๋ก็ถูกที่สุดด้วยนะคะสามพับยักษ์หนังงู ใบนี้เป็นงูหลามนะใบนี้เป็นงูหลามนะสีเหลืองมาใหม่ล่าสุดขนาดกว้าง8นิ้วสูง4นิ้วครึ่ง 1,690 บาทขอราคางูหน่อยค่ะ 1,690 บาททั้งที่ปกติแล้วกระเป๋าหนังงูเนี่ยแค่ใบเล็กใบน้อยนะคะแค่ใบเนี้ยใบเล็กใบน้อยเนี่ยฟาดเข้าไปละ 3,800 บาท ลูกค้าน้องเอ๋บอกว่า ของน้องเอ๋เนี่ยสวยกว่างานใบละ 8-9 หมื่นอีกลูกค้าซื้องานหนังงูใบละ 8-9 หมื่นมานะถือมาให้น้องเอ๋ดูที่บ้าน ใบพอๆกันเลย ลูกค้ายังชมเลยว่างานน้องเอ๋สวยกว่า พี่ๆค่ะ ชอบสีไหนทักมาได้เลยมาดูสีเหลืองกันนะคะให้ดู2ใบ มา ถือให้ดู2ใบนะคะพี่ๆค่ะนี่ผลิตมาใหม่งูหลามนะคะถ้าพี่ๆชื่นชอบสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วอยากจะเลือกลายเลือกสีก็แคปภาพแล้วทักแชทมาเลยขอเลือกสีเหลืองหน่อยค่ะขอเลือกสีนั้นสีนี้หน่อยค่ะถ้าชอบสีไหนก็ขอให้บอกได้เลยนะคะสีคือสวยเลิศมากจริงๆนะคะพี่ๆขานี่แคปภาพทักแชทได้เลยนะคะฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ค่ะต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะเนี่ยให้ดูช่องใช้งานนะคะเนี่ยเปิดออกมานะคะฝากระเป๋าลำตัวตรงนี้ผลิตจากหนังวัวแท้นะคะช่องใช้งานนะคะมี2ช่องมีช่องซิปนี่ในช่องซิปก็แบ่งเป็นอีก2ช่องใช้งานด้วยนะคะสวยมากสีเหลืองงูหลามไม่เคยเลยพี่ๆไม่เคยมีมาก่อนเลยมาใหม่และหายากมากจริงๆต่อไป สีน้ำเงินโอ้โห สีน้ำเงินสีน้ำเงินสุดยอดมากสุดยอดมากแล้วก็มาเป็นครั้งแรกด้วยก็คือสีน้ำเงินงูหลามค่ะพี่ๆขา 1,690 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ นี่คือสีน้ำเงินงูหลามสวยไม่เคยขายเลยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตค่ะพี่ๆค่ะอ่ะดูลักษณะการใช้งานน้องเอ๋จะใช้งานให้ดูว่าพี่ๆรับไปแล้วจะใช้งานในลักษณะไหนนะคะ ด้านหน้าใส่บัตร2ใบ ตรงนี้ใส่บัตรอีก4ใบนะคะ ช่องนี้ใส่เงินสดได้เยอะนะคะ ใส่บุ๊กแบงค์ได้ค่ะรุ่นนี้นะคะ รวมไปถึงใส่โทรศัพท์มือถือ ช่องนี้ใส่โทรศัพท์มือถือใส่เงินสดเงินสดใส่ช่องนี้ได้อีกนะคะ พี่ๆค่ะนี่คือสีน้ำเงินงูหลามมาเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ พี่ๆค่ะหายากมาก ดูสีน้ำเงินนะคะ ถือให้ดูหลายๆใบ ได้งูหลามสีสวยๆมาแบบไม่เคยได้มาก่อนในชีวิตพี่ๆค่ะรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ พี่ๆค่ะ น้องเอ๋เนี่ยมีทั้งจระเข้มีทั้งงูมีทั้งกระเบนเพราะว่าเป็นรุ่นที่สะดวกใช้เป็นกระเป๋าแบบ everyday ใช้งานแบบทุกวันได้นะคะ มีมากกว่า1ใบได้สะสมได้เพราะว่าสีสวยมากงานใหม่เอี่ยมใหม่กริบใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋ให้ดูของน้องเอ๋เอาของจริงมา วันนี้นะคะขนกระเป๋าหนังงู3พับยักษ์ที่น้องเอ๋ใช้ทั้งหมดเนี่ย3สีด้วยกัน นี่คือสีชมพูของน้องเอ๋ค่ะ สวยหวานน่ารักไหมคะ และนี่คือรุ่นนี้หิ้วได้สะพายได้ และนี่คือสีน้ำตาลพาสเทลนะคะ นี่ก็ของน้องเอ๋ค่ะ และใบนี้อายุการใช้งานมากกว่า 5-6 ปีนะคะ เวอร์ชั่นเดิมเนี่ยหูจับเนี่ยซับในยังเป็น หนังวัวอยู่เลย อันนี้คือเวอร์ชั่นเดิมนะ พี่ๆดูเนี่ยเวอร์ชั่นเดิม นี่คือเวอร์ชันเดิม เวอร์ชันใหม่ที่ผลิตให้นะคะ ใส่หนังงูให้พลิกหน้าพลิกหลังให้หนังงูขนาดนี้คือแบบว่าฉ่ำๆมากๆเลย ใบนี้อายุเยอะสุดเลย 2 ใบนี้อายุพอๆกันนะคะ ใบนี้ประมาณ 5 ปีนะคะ เป็นหนัง matte 5-6 ปีได้แล้วค่ะตั้งแต่ยังไม่มีโควิดอ่ะ แล้ว2ใบนี้อ่ะเห็นไหมขอคลิปวิดีโอด้วยน้องอยากให้ดูนะ คือทุกครั้งที่ถือไปไหนมาไหนเนี่ยมีแต่คนมองเพราะว่าลวดลายสวยสีสันโดดเด่นน้องเอ๋เป็นคนชื่นชอบสีสันนะคะ โดดเด่น อันนี้ให้ดู น้องเอ๋ ใช้งานอย่างนี้
Yeah, thinking that it happened overnight. Didn't. In it for the long haul flight.
รองเท้าก็หนังงูค่ะ
Get it. Wanted me to fail out of spite.
เห็นไหมคะ นี่คือเซตสี
I get it.
น้ำตาล
All bark, but they don't bite. They
นะ
thinking that it happened overnight, but it didn't.
มันสวยมากเลย แล้วก็นี่ค่ะสีชมพู เซตสีชมพูนะคะ รองเท้าก็หนังงูค่ะ สวยมาก อันนี้คือ เวลาถือไปไหนมาไหนคือ สวยมากจริงๆค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆค่ะถ้าเกิดว่าต้องการถือออกงานเนาะ พี่ๆจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ ต่อไปค่ะสีเขียวตองไม่เคยขายเลย งูหลามรุ่นนี้คือสีแล้วก็งูหลามที่มาครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยค่ะพี่ๆค่ะ 6 ปีมาเนี้ยน้องเอ๋ไม่เคยได้ขายเลยเนี่ยเพิ่งมาเพราะว่าหายากนะคะ งูหลามเนี่ยสวยงูเหลือมก็สวยสวยกันคนละแบบแต่งูหลามหายากนะคะพี่ๆค่ะแล้วสีแบบเนี้ยเจ้าแม่แฟชั่นไม่ควรพลาดเลยจริงๆ วันนี้พี่ใส่เสื้อผ้าสีเขียวต้องการความสวยโดดเด่นแบบไม่เหมือนใครนะคะน้องเอ๋ผลิตงานออกมาส่งความสวยให้กับพี่ๆส่งความสวยให้กับพี่ๆแบบถึงขีดสุดแบบไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน พี่ๆมีกระเป๋าแล้วหลายสี แต่ถ้ายังไม่มีสีนี้ต้องไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าน้องเอ๋ส่งนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละใบแต่ละสีให้กับพี่ๆหลาย ๆ ท่านไปจะไม่มีใครผิดหวังเลย เจ้าแม่แฟชั่นที่ชื่นชอบสีสันมาหาน้องเอ๋ไม่มีท่านไหนผิดหวังเลยค่ะ พี่ๆขาอ่ะดูความสวยนะคะ ใบนี้ก็คืองูหลามสีเขียวตองพี่ๆดูความสวยไกลๆดี อุ้ยราคานี้คือพี่ๆขาต้องมีสองสีอย่างต่ำแล้วนะ คือมันสวยมากเลยอะงูหลามอะพี่ๆค่ะดูข้างในนะคะนี่ค่ะสีเขียวดูสองใบเนาะแต่ละใบลวดลายไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าความเป็นธรรมชาติจะเหมือนกันไม่ได้นะคะ ถ้าชอบสีนี้นะคะ แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยโอ้โห สวยกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะพี่ๆค่ะใหม่กว่านี้ก็ไม่มีแล้วค่ะของน้องเอกก็คือสวยสุดใหม่สุดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ มีหูหิ้วมีสายสะพายให้นะคะโอ้โห สีฟ้าพี่ๆค่ะเวลาถือออกมาคือโดดเด่นมาก สวยโดดเด่นมากนี่คือกระเป๋าที่น้องเอกจะส่งให้กับพี่ๆคือกระเป๋าที่สวยและหายาก แล้วก็มีความหรูหราโดดเด่นแล้วก็อลังการ เป็นกระเป๋าที่มหาเศรษฐีทั่วโลกเห็นจะต้องรู้จักนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคนดังมหาเศรษฐีหรือว่าหลายๆ ราชวงศ์ทุกประ หลายประเทศทั่วโลก ก็นิยมถือใช้ถืออวดถือโชว์ พี่ๆขาของประเภทเนี้ยทำไมเรารู้จักกันรู้ไหมคะทำไมเรารู้จักกระเป๋าหนังงูทำไมเรารู้จักกระเป๋าหนังจระเข้ทางที่ทั่วๆไปเดินไปทั่วไปเราจะไม่เห็นเลยว่าเอ้ของมันขายอยู่ตรงไหนมันหายากมาก เราจะเห็นผ่านสื่อทีวีโทรทัศน์คนดัง มาอย่างยาวนานที่ใช้เครื่องหนังนะคะแล้วก็ราคาสูงมากถูกต้องไหมคะ แต่ของน้องเอ๋เนี่ยเอาส่งไปให้พี่ๆใช้ ในที่สาธารณชน ให้ผู้คนได้เชยชมค่ะ พี่ๆคะถือไปให้ผู้คนได้เชยชม ว่าพี่ๆได้ถือกระเป๋าที่สวยโดดเด่นไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน และในราคาที่พี่ๆทุกท่านจับต้องได้ และของน้องเอ๋เป็นของแท้ไม่เคยมีประวัติเสียว่าขายของปลอมเลยแม้แต่ครั้งเดียวในตลอดระยะเวลาที่น้องเอ๋ขายออนไลน์มา 8 ปี พี่ๆขางานน้องเอ๋ทำยากกำไรน้อย แต่น้องเอ๋มีความซื่อสัตย์สูงมากนะคะ พี่ๆขาซื่อสัตย์ทุกลมหายใจเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นพี่ๆสบายใจได้ของแท้อย่างแน่นอนนะคะ สีฟ้างูหลามมาเป็นครั้งแรก สีสวยสดโดดเด่นขนาดนี้ ถืออวดถือโชว์ได้เลยนะคะ พี่ๆขาไปท่องไปเที่ยว ไปดื่มกาแฟ ไปตามคาเฟ่ ไปทานข้าวกับเพื่อน ถือไปออกงานนะคะถือไป ที่สาธารณะนะคะ กระเป๋าของน้องเอ๋จะทำให้พี่ๆสวยได้ทุกวัน สวยแบบมั่นใจ สวยแบบไม่เหมือนใคร และพี่ๆจะมีความสุขมากๆ พี่ๆจะ happy มาก หลังจากที่ได้รับของพี่ๆเห็นของสวยพี่ๆ happy แน่นอน หลังจากที่พี่ๆถืออวดถือโชว์ถือใช้งาน พี่ๆก็จะยิ่ง happy ใหญ่เลยค่ะ จริงนะคะ ไปต่อกันที่ว้าว สีเขียวมรกตค่ะ งูหลาม งูหลาม สีเขียวมรกตนะคะ ไม่เคยขายในบรรดางูหลามที่ได้มาวันนี้ไม่เคยขายเลยค่ะ มาเป็นครั้งแรก ในชีวิตน้องเอ๋เคยขายงูหลามบานเย็น งูหลาม ม่วงนะคะจำไม่ผิดประมาณนี้ แค่ครั้งละ1ใบ อันนี้คือเป็นของสะสมที่โรงงานเนี่ยมอบให้น้องเอ๋นะคะ ปกติแล้วเขาขายต่างชาติราคาสูงมาก แต่ครั้งนี้เป็นของสะสมที่ทางโรงงานเนี่ยได้ผลิตมาให้กับพี่ๆ ได้ใช้งานอยากเล่าให้กับพี่ๆฟังเพราะว่ากว่าจะรวบรวมได้อย่างเนี้ยมันไม่ง่ายนะคะพี่ๆค่ะน้องเอ๋ต่อที่สีเขียวมรกตนะคะ รุ่นนี้หิ้วสวยสะพายสวยมีทั้งหูหิ้วมีทั้งสายสะพาย สวยจนไม่รู้จะบรรยายยังไงพี่ๆค่ะเกล็ดของงูเนี่ยผ่านการขัดสีฉวีวรรณนะคะ เกล็ดเนี่ยมีความละมุนมาก คือถ้าพี่ๆไม่เคยใช้หนังงูเลย ถ้ามาจับงานน้องเอ๋เนี่ยพี่ๆอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เรียบ มันไม่เรียบอยู่แล้วเพราะว่าหนังน้องเป็นเกล็ดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆเคยใช้หนังงู นอกจากน้องเอ๋แล้วยังใช้อีกหลายที่เคยใช้มาแล้วเคยสัมผัสมาแล้ว ทุกท่านที่เคยสัมผัสหนังงูมามากกว่าหนึ่งที่ พอได้สัมผัสงานน้องเอ๋นะคะ จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าผิวสัมผัสนุ่มละมุนมาก ถ้าผ่านการสัมผัสงานประเภทเดียวกัน รับรองได้ว่าของน้องเอ๋ไม่เป็นสองรองใคร แต่ถ้าพี่เคยสัมผัสผ้าพิวหรือพลาสติกแบบเรียบๆนุ่มๆมา ยังไงหนังงูน้องเอ๋ก็สู้ไม่ได้นะคะ พี่ๆค่ะเพราะน้องอ่ะเป็นเกล็ดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นงานเนื้องานประเภทเดียวกันของน้องเอ๋ไม่แพ้ใครสำหรับหนังงูทีมงานนี่คือทีมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะงานที่อยู่บนห้างหรือแม้แต่งานที่อยู่ในต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศก็ให้ที่นี่เป็นคนผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นน้องเอ๋จึงมั่นใจที่จะบอกกับพี่ๆแบบนี้ นี่สีเดียวกับน้องเอ๋เลยสีชมพูค่ะ อุ้ยพี่ๆขาเวลาถือไปไหนมาไหนนะถือกระเป๋านะ น้องเอ๋มีความสุขค่ะ มีความมั่นใจ เพราะว่ามีความสวยโดดเด่น ถือผ่านหน้าใครคนนั้นก็ต้องหันมามอง เพราะอะไรคะลวดลายโดดเด่นสักขนาดนี้ สีสันสวยเลิศสักขนาดนี้นะคะพี่ๆคะใหม่เอี่ยมใหม่กริบด้วยสวยแข็งแรงทนทานและใช้งานดีเวอร์มากนะคะ เอาไว้ใส่โทรศัพท์เอาไว้ใส่มือถือนะคะพี่ๆคะใบนี้เป็นงูเหลือมค่ะ ใบนี้เป็นงูเหลือมนะคะ สีชมพู เกล็ดสวยมาก ผลิตจากงูตัวใหญ่มากค่ะพี่ๆค่ะ ถามว่าตัวใหญ่ขนาดไหนก็ความยาว 5 เมตรขึ้นไป ความยาว 5 เมตรขึ้นไป อายุก็ประมาณแบบอย่างต่ำ8 ปีขึ้นไปค่ะ กว่าจะผลิตได้ แบบนี้ตัวหนึ่งได้ไม่กี่ใบนะคะ เพราะว่าหัวกับหางน้องก็จะมีบริเวณผืนหนังที่ค่อนข้างแคบก็ทำไม่ได้แล้วอะพี่ๆค่ะ พูดแล้วเดี๋ยวไม่เห็นภาพนะคะ เรามาดูที่ผืนหนังกันสักหน่อยน้องเอ๋จะมีตัวอย่างผืนหนังเอาไว้ให้พี่ๆได้ชมนะคะ เข้ามาใหม่มีแต่สวยๆสีสันแบบอลังการพี่ๆค่ะดูนะคะนี่คือผืนที่ความยาวเกือบ 5 เมตรนะคะสำหรับผืนนี้พี่ๆขาดูความยาวดูความยาวเห็นไหม ยาวมากคือ2คนนอนเนี่ยตัวนี้ยาวกว่านะคะ ยังผลิตรุ่นนี้ไม่ได้นะคะ ทำไมผลิตไม่ได้ล่ะคะน้องเอ๋อ้าวก็ผลิตได้ที่ไหนนะคะดูคันเนี่ยหนังประกบ ไม่ได้อ่ะคือ หนังปิดไม่มิดอ่ะเห็นไหม หนังปิดไม่มิดนี่คือน้องเอ๋วางกลางลำตัวเลยนะวางกลางลำตัวก็ยังปิดขอบข้างไม่มิดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหัวกับหางนะหัวกับหางนี่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นงูที่ผลิตรุ่นนี้ระดับอนาคอนด้านะคะ วัยรุ่นคะ งูที่ผลิตรุ่นนี้ระดับอนาคอนด้านะคะระดับ grandpa grandma เลยค่ะแบบไม่ใช่แค่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาระดับคุณปู่คุณย่าเลยแหละแบบ รุ่นเดอะมา สีต่อไปสีน้ำตาล เข้ามาใหม่นี่คือล็อตใหม่ล่าสุดนะคะน้องเอ๋ก็ใช้สีน้ำตาลหยิบสีน้ำตาลของพี่มาค่ะ นี่คือล็อตใหม่ล่าสุด สีน้ำตาลน้องเอ๋ขายหมดไปนานมากพี่ๆขาและนี่คือของน้องเอ๋ ร่วมปีแล้วเนาะป้า ร่วมปีได้แต่ยังไม่ถึงปีนะคะใบนี้ใช้ยังไม่ถึงปีแต่อดใจไม่ไหว อดใจไม่ไหวทีมงานพี่ขอสีน้ำตาลหน่อยของคุณหมอนด้วยของคุณรจนาด้วยอ่ะพี่ฝากงานใหม่แป๊บหนึ่งอันนี้คือของน้องเอ๋ค่ะ คือสีน้ำตาลใครเห็นก็อดใจไม่ไหวพี่ๆค่ะของจริงคือสวยและแบบงานสวยเรียบหรูและคลาสสิกอมตะตลอดกาลน้องเอ๋อยากให้ดูว่าคนในบ้านน้องเอ๋เนี่ยน้องเอ๋โชว์บ่อยนะคนในบ้านน้องเอ๋เนี่ยนี่คือของคุณหมอน ใบนี้ จะหกแล้วนะส่วนใบนี้ก็ปีหนึ่งเนาะป้าใบนี้ประมาณปีหนึ่ง สีน้ำตาลทั้งหมดเลยคือสีน้ำตาลสวยมากของจริงคือสวยทุกสีเลยค่ะของจริงคือสวยทุกสีสวยแบบห้ามใจไม่ได้น้องเอ๋ไม่ได้มีแค่สีน้ำตาลใบนี้ใบเดียวนะคะยังมีรุ่นอื่นอีกรองเท้าหนังงูยังมีสีน้ำตาลเข้าเซ็ตอีกหลายชิ้นเลยค่ะพี่ๆค่ะ และเนี่ยราคาจากน้องเอ๋เนี่ย 1,690 บาทพี่ๆลองคิดดูสิคะว่าน้องเอ๋เนี่ยส่งมอบงานคุณภาพที่สวยโดดเด่นเป็นดาวค้างฟ้าให้กับพี่ๆเนี่ยมันไม่ใช่สวยแค่ระยะเวลาสั้นๆนะคะใบนี้จะ6 ปีแล้วดาวค้างฟ้าไหมล่ะคะสวยเงางามสวยใบนี้คือมีลูกค้าขอซื้อเยอะมากค่ะแต่ว่า ทางทีมงานของเรานะ <laughs> ไม่ขายนะคะเพราะว่าหนึ่งถือว่าใช้แล้วสองงานหายาก ไม่ได้มีมาบ่อยๆนานๆจะมีมาทีอย่างเงี้ยพี่ๆขาสีน้ำตาลนะฝากไว้ให้พิจารณาอันนี้ของเก็บของพี่ค่ะ เก็บของพี่แล้วมาดูงานใหม่ เป็นลายท้องเหมือนของน้องเอ๋เลยค่ะพี่ๆไม่ใช่สวยธรรมดาแต่สวยเวอร์มาก ไม่ใช่สวยธรรมดา แต่สวยเวอร์มากลายท้องสีน้ำตาลสวยมาก คลาสสิกสุดๆเลยนะคะ คลาสสิกเลยค่ะ สวยสวยอ่ะนี่ค่ะทีมงานค่ะ พี่ๆขาดูด้านในสีน้ำตาล โอ้โห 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 อ่ะต่อไปค่ะสีดำ สีดำสวยเงางามเป็นอมตะขอราคาสีดำหน่อยค่ะคุณหมอนคะพี่ๆรู้ไหมคะว่างานสีดำไม่ใช่งานราคาเบาๆเลยนะคือต้องทำเป็นงานล้างลายสีดำคือสวยเรียบหรูโชว์เกล็ดโชว์ท้องโชว์ความเงาแต่ก็ยังคงเห็นเป็นเอกลักษณ์ของงูได้อย่างชัดเจนเห็นไหมคะว่าเกล็ดสวยมากเห็นเกล็ดก็รู้เห็นตำแหน่ง การวาง center ที่ วางกลางท้องงูแบบเนี้ยเห็นเกล็ดก็รู้เห็นสีก็รู้งานหนังงูนะคะไม่ต้องขนาด8นิ้วนะคะพี่ๆค่ะเอาแค่ 7.5 นิ้ว ราคาทั่วๆไปก็เป็นหมื่นแล้วกระเป๋าหนังงูนะคะพี่ๆค่ะ แค่ใบนี้ 7.5 นิ้วนี่คือกระเป๋า3พับกระเป๋าตังค์ 11,875 บาทนะคะ ดูนะหมื่นกว่าบาท นี่คือหนังงูสีดำสีดำไม่ใช่ราคาเบาๆนะคะพี่ๆค่ะน้องเอ๋จัดให้งานสวยงานใหม่ 1,690 บาทพี่ๆค่ะหิ้วสวยสะพายสวยแล้วสายสะพายใส่หนังงูให้ด้วย อ่ะ เฉพาะค่าสายสะพายก็ฟาดมากแล้วนะคะพี่ๆค่ะฟาดทุกอย่างความสวยฟาดต้นทุนฟาดแต่ราคาขายคือพี่ๆน้องเอ๋ตั้งใจผลิตงานคุณภาพนะคะในราคาที่เบามากปัจจุบันนี้เราจะเห็นเลยว่าของต้นทุนต่ำราคาสูงมีเยอะแต่ถ้าชื่นชอบงานคุณภาพต้นทุนสูงแล้วราคาเบาสบาย มีไม่เยอะค่ะมีไม่เยอะแต่หนึ่งในนั้นมีน้องเอ๋น้องเอ๋อยากผลิตงานสวยๆให้กับคนไทยได้ใช้เจิดจรัสไม่แพ้ชาติใดในโลกในราคาที่คนไทยทุกคนจับต้องได้ไปต่อกันที่ท้องงูหลามเข้ามาใหม่ค่ะท้องงูหลามเข้ามาใหม่นะคะสวยตาแตกเลยค่ะพี่ๆค่ะสวยมากเอาไปใช้นะคะพี่ๆรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆจะถือหรือว่าพี่ๆจะสะพายถือออกงานนะคะถือไปทานข้าวถือไปดื่มชากาแฟที่ไหนก็แล้วแต่ถือไปเลยเบาสบายถ้าเกิดว่าไม่ชอบจุของเยอะไม่ชอบพกของหนักรุ่นนี้ถูกใจอย่างแน่นอนใบนี้คือธรรมชาติงูหลามค่ะ ใบนี้คือธรรมชาติงูหลามเป็นลายท้องโอ้โหท้องนี่คือ เอาจริงๆนะท้องแพงมาก ท้องแพงมากค่ะแล้วท้องสวยๆก็หายากด้วย อันนี้คือทุ่มทุนสร้างจริงๆปกติแล้วอ่ะท้องราคาจะสูงกว่าหลังนะคะแล้วก็หาได้น้อยกว่าด้วยพี่ขาน้องเอ๋ยังจัดให้ในราคาที่เท่ากันคือทุ่มเทมากนะคะอันนี้คือท้องงูเหลือมค่ะ นี่คือท้องงูเหลือมนะคะ พี่ๆขาคะแนน10เต็ม10 10เต็ม10จริงๆค่ะสวยสวยกว่านี้ไม่มีแล้วล่ะถูกกว่านี้ก็ไม่มีแล้วด้วยนะคะงูมาจากฟาร์มเลี้ยงอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะพี่ๆขาหน่วยงานราชการนี่ต้องไปตรวจไมโครชิปที่ฝังอยู่ที่หางงูกันแบบทุกเดือนเลยนะคะต้องบอกเลยว่าขั้นตอนในการทำงานนี้ยุ่งยากสาหัสสากรรจ์พอสมควรเมื่อเทียบกับ สินค้าอื่นๆแล้วของหน่วยเนี่ย ไม่เบานะพี่ๆไม่เบายาก ยากทุกอย่างสรุปออกมาแล้วขายถูกดู แบบพี่ๆซื้อได้ง่ายๆอ่ะพี่ๆซื้อได้ง่ายๆแต่ขั้นตอนกว่าจะมาถึงตรงนี้ยากทุกอย่างเลยหนึ่งใบสุดท้ายแล้วค่ะ ว้าวสีทองคำ สีทองคำค่ะสวยมากเลยพี่ๆขาสีทองคำตอนหลังๆสีพิเศษอย่าว่าแต่สีทองคำเลยค่ะสีขาวมุกหรือสีอะไรก็แล้วแต่น้องเอ๋แทบจะไม่ได้ผลิตให้แล้วนะเพราะว่าต้นทุนสูงมากเลยแล้วน้องเอ๋ก็ยังคงขายแบบไม่ได้มีกำไรมากกว่าสีอื่นเลยนะคะแต่ตั้งใจทำให้เพื่อให้พี่ๆได้ใช้งานที่สวยและเจิดจรัสโดดเด่นหรูหราและอลังการสีทองคำ 1,790 บาทค่ะสีทองคำนะคะ 1,790 บาทพี่ๆขาเป็นลายท้องงูเหลือมยักษ์นะตัวใหญ่ระดับอนาคอนดางูเหลือมงูหลามเนี่ยเวลาตัวใหญ่ๆไม่แพ้อนาคอนดานะคะ <laughs> ใหญ่มากแล้วที่น้องเอ๋นำมาผลิตเป็นกระเป๋าให้กับพี่ๆแต่ละใบแต่ละใบเนี่ย ไซส์อนาคอนดาทั้งนั้นเลยหายากกว่าจะได้ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะอ่ะชอบสีไหนทักหาน้องเอ๋ได้เลยเก็บเงินปลายทางได้มีของแถมช่วงนี้ของแถมเป็นพวงกุญแจหนังปลากระเบนนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ